ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับครับทีมงานไผ่สีทองนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อขอจากรูปเนี่ย นี่ครับ
โอ้ยหล่าเอ้ยจะมัน
นี่ครับต่อมาเองครับ
คนไทยเหลือที่ตนมึงเจ้าที่
นี่ครับ คุณพ่อมาเองครับเยี่ยมจังหวัดได้ปะ นี่ครับเสือไม้นะครับฤดูกาลนี้นะครับ ไผ่สีทองนะครับมาเองครับคุณพ่อเรามาเองนะครับ สุดยอดครับ
ฟังบ่
แต่งให้ดีแต่งให้งามนะครับพี่น้องครับสำหรับทีมงานไผ่สีทองนะครับ
ทองบางดีเจเดสองคนโฮมแล้วก็สายลุงเหลือผมไปอยู่หาบังกับที่บนฐานท่าน หาบังกับที่ในฐานเด้อ
30 65นะครับไผ่สีทองนะครับพี่น้องครับเกิบ30นะครับหมวก65ไผ่สีทอง นะครับผลงานที่สดใสซาบซ่าวนะครับพี่น้องครับลุ้นกันชมกันนะครับไผ่สีทองครับ
อวยพรก่อน
30 65นะครับ
จะเป็นของที่เงินไผ่สีทองขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข468นั่นคือเป้าหมายของเศรษฐกิจไทย ขออนุญาต ไปที่เงิน ไผ่สีทอง จงโชคดี3 2 1 ไป
ไปลูกดัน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 ไปดันไปลูกดันไปดันไป ดันไป
นี่เลย
นี่เลย
นะ
สุดยอดของการเดินทางนะครับ
สุดยอดทุกการเดินทาง
ไผ่สีทองนะครับ ไป เอาก้อนเมฆไปแล้วนะครับพี่น้องครับเห็นยอดเห็นข้อนะครับสำหรับไผ่สีทองนะครับ
กระดังกระดาวเป็นตาเห็นอยู่ดอก โนมโต โนมโตไหล ยังนมยังไหล กำลังเป็น43ได้เวลา
ได้เวลานะครับ
เอาบ้าง
บินได้สูงนะครับพี่น้องครับไผ่สีทองนะครับ สุดๆเลยนะครับ
1 นาทีผ่านไป
1 นาทีผ่านแล้วนะครับ 10 พันไปแล้วนะครับไผ่สีทองนะครับพี่น้อง
งานที่เบิด5,000
180 พันไปแล้วนะครับไผ่สีทองนะครับ ยังบ่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง ยังอยู่สูงอยู่นะครับ
ได้มา200แบ่งน้ำ
ครับตามมาลุ้นกับทีมงานไผ่สีทองนะครับ นี่นะครับทีมงานไผ่สีทองนะครับ ยังลุ้นหางอยู่นะครับอ้าวออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ดูละทางฝากขานไปทั้งกำพูนละ
ออกมาแล้วนะครับ
เราชัดเจนนะครับ
ไผ่สีทองนะครับพี่น้อง
เป็นป่าพื้นๆเท่าๆครับ เอียงหัวหมุนรอบตัวเจ้าของสะเบาๆอ่ะติดตั้งกำพลละเป็นสีดินๆเลยเด้อ300ผ่านไป
เบาๆนะครับ
จากจุดแต่เวลาจุดนี้ก็ฝากฐานไปทั้งกำพุนนะครับ
300 พันไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันสีลงมาหมองแจ้งๆนะครับ
ครับผม
ลูกพี่ได้ไป เดี๋ยวเบิ่งมองแจ้งไว้นะครับอีกบนสิมากระทบแจ้งนะครับ
ครับทีมงาน
ตามันสิเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆครับ200
ไผ่สีทองนะครับ
320ผ่านไป
ครับตาเบาชัดเจนตลอด
นะ
เอาได้พี่เอาฟังกันเด้อเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไกล
พี่ขอรูปหนึ่งนะลูกพี่รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ครับ 30
สุดยอดครับ
35แล้วนะครับ ครับครับ
นี่น้ำหนักลดไปปลายแน่เด้อ
ครับ กับตอนนี้ นะกำลังหาสีเด้อ
ไปไป ไป เอาปลายเวียงนะครับเอาปลายเวียงนะครับ
เป็นเรื่องนี้ดอก
ปลายเรืองๆครับ
ครับ
ยังทำเวลาครับ ตามลงมา 365
365 คะแนน
โอ้ยปลายนะครับต่ำมากมีปลายนะครับ